พฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูบาน้อยละสังขารอย่างสงบหลายท่านคงได้ยินข่าวครูบาน้อยละสังขารฟังแล้วเป็นที่น่าเสียดายพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างยิ่งท่านปฏิบัติธรรมในถ้ำตัดทางโลกสามปีก่อนละสังขารครูบาน้อยยานวิชัยได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดนาแดงตำบลสันทะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ในขณะอายุได้ สิบสอง ปีโดยมีพระครูวิสุทธินันทวิทย์ครูบาศรีมากตปุญโญเป็นพระอุปัชฌาย์บรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ณ พัทธสีมาวัดสันทะตำบลสันทะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านโดยมีหลวงพ่อพระครูวิสุทธินันทวิทย์เจ้าคณะอำเภอนาน้อยวัดนาแดงเป็นพระอุปัชฌาย์ครูบาน้อยเป็นลูกศิษย์ของครูบาบุญชุ่มยานสวโรโดยครูบาน้อยปลีกวิเวกตัดขาดจากโลกภายนอกเข้าไปปฏิบัติธรรมในพุทธสถานถ้ำเชตวันตำบลสันทะอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านครูบาน้อยฉันอาหารมื้อเดียวเป็นอาหารมังสวิรัติท่านประกาศตัดทางโลกสามปีเข้าบำเพ็ญกรรมฐานในถ้ำเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้ครูบาน้อยอาหารมื้อเดียวเป็นอาหารมังสวิรัติท่านผู้นำในการก่อสร้างพระธาตุพระวิหารและศาลาการประเรียนวัดพระธาตุสริสริสังฆตรีนเป็นที่ยอมรับและเคารพนับถือของญาติโยมทั้งในจังหวัดน่านและทั่วประเทศทั้งนี้ท่านได้ละสังขารอย่างสงบด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเมื่อเวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบเก้านาทีของกลางดึกที่ผ่านมาณวัดถ้ำเชตวันปัจจุบันสิริอายุรวม สามสิบสี่ ปีทางทีมงานขอกราบน้อมส่งดวงธรรมอันบริสุทธิ์ของครูบาน้อยพระนิพพานสำหรับท่านที่มีดวงด้านโชคลาภตัวเลขสำคัญสำคัญได้แก่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านบรรพชาเป็นสามเณร สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ท่านบรรพชาอุปสมบทเป็นพระภิกษุ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ท่านเข้าถ้ำกรรมฐานท่านประกาศตัดทางโลกสามปี สามสิบเอ็ด เดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ศูนย์นาฬิกาสี่สิบนาทีท่านละสังขารท่านมีสิริอายุรวม สามสิบสี่ ปีเอาละพอหอมปากหอมคอกันแล้วนะใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์อาจตกข่าวได้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งด้วยค่ะสนใจเตาย่างและเครื่องครัวสั่งทำสั่งซื้อโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด หก สาม ศูนย์ แปด สาม หรือ ศูนย์ แปด แปด หก ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม